บอกเลยนะคะ
SIVATEL BANGKOK Hotel สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้า
ที่ Sky Lounge Co-working Space ของเราเนี่ยสามารถจัดอีเวนต์ได้ด้วยฮะคุณเจบิวจะย้ายโซฟาตรงนี้ไปอยู่ตรงนั้นจะย้ายคุณเจบิวคนนี้ไปอยู่บนนั้น
ทำได้หมดเลยเหรอคะ
แต่ถ้ายกโซฟากลับบ้านนี่พักก่อน
คุณผู้ชมค่ะระหว่างที่เจบิวนะคะกำลังไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยโยมก็ขอแอบว้าไปชั้นแปดนิดนึงเพราะว่าเขาบอกว่าที่นี่มีสปาค่ะชื่อว่า The A Spa นั่นเองคุณพี่ค่ะหนูต้องทำอะไรต่อคะเนี่ยตื่นเต้น
เอาหน้าลงตรงช่องนะคะ นอนให้ตัวเอง
ห้องนี้เหรอคะ
ค่ะ
เอาเลยเหรอ
นอนให้ตัวเองรู้สึกสบายตัวนะคะ
อุ้ยอุ้ย คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็คือแบบว่าสบายมากอุ้ยแล้วกล้องคือแบบว่าเอามาถ่ายเหมือนฉันเป็นแย้ในรูเลยนะคะเนี่ยสบายมากคุณผู้ชมอยากให้มาลองเองจริงมันผ่อนคลายมาก อุ้ยคุณคุณคุณพี่คะททำไมว้ายคุณพี่อ้า
ไปเราไปต่อกันดีกว่าค่ะคุณลูกค้า
มา ฉาบบนสีหน้า ว่ามีน้ำใจ
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ไปนวดมาน้องโยมดก็รู้สึกว่าแบบผ่อนคลายมากๆจากที่แบบว่าโดนสาระแนมูมามใช้งานจนหนักหน่วงนะคะก็รู้สึกผ่อนคลายได้นวดอโรมาโอ้โหโยมดนะคะก็อยู่ที่ชั้น ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นชั้นที่สูงสุดของโรงแรม SIVATEL นั่นเองเรียกได้ว่า หล่อน
ไปไหนมา
ไม่เมื่อกี้เนี่ยอุ๊ยคุณผู้ชม
หล่อนทิ้งฉัน
ว่าจะแอบขึ้นมาคนเดียวเมื่อกี้เนี่ยจะไปนวดมาแล้วฉันก็แอบจะโทรหาหล่อนเลย
เออ หล่อนปลอม หล่อนปลอม
ก็เมื่อกี้ก็คือไปแบบนวดมาแล้วเขาบอกว่าข้างบนนี้เนี่ยมีสวนผักลอยฟ้า
เออใช่เนี่ยฉันก็มาดูเหมือนกันเพราะว่าพี่เขาบอก
ก็เลยอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
พี่เขาบอกมา
อืม
ไปค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ
อันนี้นะคะก็เป็นชั้นลอยฟ้า
ใช่ใช่เป็นชั้นที่สูงสุด
เออพืช ปลูกพืชผักสวนครัว
ยี่สิบแปด
เป็นที่เขา
สวนผักลอยฟ้าที่เขาเคลมไว้ว่าที่เนี่ยเขาอะปลูกผักเอง่
ใช่ ใช
พืชผักสวนครัวเนี่ยเขาไม่ได้ไปซื้อเลยนะเขาปลูกบนนี้เลย
เนี่ยแหละเขาก็เนี่ยเอามาใช้จาก
อืม
ที่แน่แหละ คนสวนอยู่
ว้า
ตายแล้ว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  คุณพี่คะนี่เป็นอะไรคะเนี่ยยามเหรอคะหรือว่าอะไร
ขอโทษครับ เป็นคนดูแลสวนที่นี่ครับ
เอา
คนดูแลสวน
อีกแล้ว
อันนั้นไม่น่าใช่ผมนะครับ
เอา
อ๋อมีแฟนเหรอ
มีฝาแฝด
ผมก็ว่าผมลูกคนเดียวนะครับ
ถ้าเป็นสัมภาษณ์ ซี อี โอแล้วต้องเป็นหล่อนอยู่ปะเนี่ย
เออ
โหเอาแครอทมาฝาก อยากให้
ตรงนี้นะครับก็คือมุมพืชผักสวนครัวของทาง
อืม ค่ะ
ค่ะ
โรงแรมเราครับ
อ่า
เรียกว่าเป็นมุมเล็กๆที่ซ่อนอยู่บนดาดฟ้าของโรงแรมเราเลยครับ
อืมอันนี้ก็คือปลูกเองตามธรรมชาติดูแลเองเหรอคะหรือ
ค่ะ
ใช่ครับ
ว่าอะไร
ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะครับ เราจะมีโรงเพาะเลี้ยงหนอนแมลงวันด้วย
อ๋
อ่
ครับ
อ
า
นำหนอนแมลงวันของเราเนี่ยไปให้ไก่ของเกษตรกรนะครับ แล้วเราก็นำ
อืม
อืม
ไข่ออร์แกนิกของเกษตรกรเนี่ยมาบริโภคที่หลังครับ
อืมแสดงว่าผักพวกนี้ก็คือนำไปใช้ในเมนูอาหารจริงๆเลยของโรงแรมใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เออ
เออมันเลิศ
โรงเพาะเลี้ยงหนอนแมลงวันนะครับเป็น
อืม
อืม
ความคิดของคุณหนิงอริสราศิวยาธรนะครับ
ค่ะ
อืม
เป็น ซี อี โอ ของบริษัทอยากให้มีสวนเล็กๆที่ซ่อนอยู่ใจกลางเมือง
จริงๆเนี่ยโยมมันไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะที่แบบว่าใส่ใจวัตถุดิบใส่ใจความแบบว่าเป็นออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยขนาดนี้เท่าที่นี่เลย
เอ่ อ อันนี้พริกจริงไหมคะ
อย่าง พริกจริงครับ ลองกินสดๆให้ดูเลย
พริกลอกกันนาดู
นี่ ชลมทลาย
ถล่มทลาย
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู
แม่พี่คิโน
ไม่ลองไม่รู้อะไรวะ
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ยตื้อดื้อ
ตัวแค่เนี้ยอีเนี่ยตอนแล้ว
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
ตัวนิดเดียวตื้อดื้อดื้อ
อุ้ย
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
คุณเจบิวตอนนี้ดิฉันหิวมาก
อุ่นแรงมาก
อะอะไรไปหรออ่ะอ่ะไหนไหนแล้วซีไหนแล้วซีอืม
ที่นี่จะพามาที่นี่เลยค่ะเฟจาแดงค่ะคุณมดค่ะ
ค่ะค่ะ ยังไงคะมันเป็นยังไง
วันนี้เราจะจับมือกัน
Good morning 你好ขมองสวา หมอใจเตียนมี Welcome to ก็ยินดีต้อนรับสู่คาเฟ่จาแดงนะครับ
ดินเฮ้ยจาดงเฮ้ยจาแดงถูกแล้วเดียวแดงดงแดงดงแดง
แดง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  ก่อนครับ
โอเคโอเคอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่คาเฟ่จาแดงของเรานะครับ
ค่ะ
เชิญด้านในก่อนนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรง
หล่อนฉันอะคิดว่าไอ้คนนั้นอะเป็นกระเทยหรือเปล่าเห็นไหม
หล่อน เป็นไหม
อีกแล้ว
อันนี้เมนูนะครับขออนุญาต
โอเค ค่ะ
อุ๊ย
นะครับ
โทษนะคะคุณพี่ทำไมถึงบอกว่าเสิร์ฟร้อนเสิร์ฟเร็วภายในสิบห้านาทียังไง
น่าทานจังเลย คืออะไรคะ
เพราะว่าถ้าคุณลูกค้าสั่งปุ๊บเนี่ยเราสามารถเสิร์ฟได้ภายใน สิบห้า นาทีเลยครับลูกค้า
อุ๊ย
มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ามันเกินก็คือฟรีเลยเหรอหรือยังไงเห็นเขียนไว้
จริงครับเรียกว่าทางเราเนี่ยเป๊ะมากๆเรื่องเวลาเพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าอาจจะมีไลฟ์สไตล์หรือชีวิตที่เร่งรีบ
อืม ค่ะ
เราจะต้องทำให้ตอบโจทย์คุณลูกค้ามากที่สุดครับ
อืมอืม
ที่นี่คือ
signature ของที่นี่เลยครับ ผมขอแนะนำเป็นนี่เลยครับข้าวผัดปูนะครับก้อนจากชุมพรครับคุณลูกค้าครับ
อุ๊ยปูตลาดไทยไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
คะ
เพราะว่าเราเนี่ยรับสินค้าจากเกษตรกรโดยตรงนะครับข้าวที่นำมาผัดเนี่ยเราก็รับมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับลูกค้าเรียกว่าเป็นข้าวหอมชั้นดีเลยครับ
อ่า ค่ะค่ะ อ่าอ่าอ่า อืม
ค่ะต่อจากเมื่อกี้ที่เราแบบไปเด็ดผักมาพืชผักสวนครัว
ค่ะ ใช่ อ่า นี่บอกเลยว่าเนี่ยก็คือของที่ฉันเก็บมาทั้งหมดเลยพวกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม่
เอ อ ใช เห็นไหมมี
พวกต้นหอมผักชี
ประดับอาหา
ใช่ก็ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คาเฟ่จาแดง
ร จะแดงค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นคาเฟ่ที่เลิศที่สุดปังที่สุดในย่านนี้ก็คืออยู่ในโรงแรม
ใช่
SIVATEL นั่นเอง
แต่ละเมนูคือคัดสรรวัตถุดิบมี
อืม ค่ะค่ะ
story ที่มา
ค่ะ
กว่าจะได้มาเป็นแบบเมนูในจานเนี้ย ต้องผ่านการคัดกรองความใส่ใจ
อ่า ข้าวหน้าหมูอารมณ์ดีคุณผู้ชมค่ะอืมมันอารมณ์ดียังไงกินแล้ว ใส่กัญชาหรือเปล่า
ยังไม่ทันกินเลยขำแล้ว เฮ้ย ลอย เราอยากให้ใครโกหกเราได้ทุกคนค่ะ เราต้องลองด้วยตัวเองเนาะ
แต่เจบิวมันรสจริง
มันมีความหอมของเนื้อหมูอะ
ใช่
มันมีน้ำจิ้มให้ด้วย อันนี้ก็เป็น signature ของที่ร้านก็คือข้าวผัด
ค่ะ อืม
ปูก้อนทะเลชุมพร
อ่ายังไงยังไง
เนื้อแน่นไหมไหนดูซิ อืมเนื้อปูที่นี่เขาแน่นมาก
อืม
คือปูเนี่ยเขาส่งตรงจากทะเลชุมพรเลยนะทุกคน
อืม ค่ะ นี่เดี๋ยวฉันไปแอบอ่านเมนูมาเป็นของคาเฟ่แสดงคุณผู้ชมค่ะ ในเนี้ยเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าหมูมาจากที่ไหน เห็นไหมเห็นไหมเขาบอกว่าหมูหลุมอินทรีย์สุด happy อารมณ์ดี โอ้ยมันอารมณ์ดีจริงๆคุณผู้ชม แล้วก็จะมีประมงพื้นบ้านซีฟู้ดปลอดภัย เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเคยมีนะปลาหมึกปลอมปลาหมึกพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยแต่รับประกันเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาได้วัตถุดิบแบบจริง
อืม
ๆ แล้วก็
ของแท้แน่นอน
ใช่ปลอดสารจริง ๆ แล้วภายในก็จะมีแบบเมนูหลากหลายมากๆ ถ้าเทียบกับราคาคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าคุ้มมากๆแต่ละอย่างก็คือราคาไม่ได้สูงเกินแบบ
คุ้มมากๆคัดสรรวัตถุดิบดี
กินอะไรคะนั่นน่ะ
จริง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 แอล
เมื่อกี้ตีคอจริงใช่ไหม
ติดคอจริงติดคอจริง
อ่ะเอามาเอามา อ่าคุณเจบิว กินน้ำอะไรคะนั่นน่ะ
อุ๊ยอร่อย
คืออะไร
ginger ale
ชิมได้ไหมอืม
อร่อย
ชื่ออะไรนะ ginger ale
Ginger ale เออ
ไหนแล้วสิว่ามันยังไงเมนูนี้มันเป็นยังไง
น้ำขิงแต่อร่อยใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่น้ำขิงธรรมดานะ
ใช่ มันมีความซ่าเหมือนน้ำอัดลมเลย มันใส่แก๊สใส่น้ำอัดลมหรือเปล่า
เออก็คือแก๊สธรรมชาติของเขาเอง แก๊สจากขิงของเขาเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็มีขายแค่ที่นี่ที่เดียวด้วย
เวอร์อีกแล้วเมนูไหนแบบไม่เลิศไม่ปังเขาไม่เอามาจริงๆและนี่ของฉันค่ะ
ใจดูแล
coconut espresso ค่ะ
คือ
ก็เนี่ย
ผสมกาแฟ
ใช่ มันเข้ากันที่ไหน เขาบอกว่าให้ราดลงไปเลยค่ะ
แค
เพราะว่าตัวนี้เนี่ย นอกจากจะแบบว่าช่วยเพิ่มฮอร์โมนแบบเอสโตรเจนให้แบบว่าดิฉันแบบผิวพรรณผุดผ่องแล้วเนี่ย
อ๋อ
ยังช่วยให้ระหว่างวันเนี่ยของฉันเนี่ยไม่ง่วงด้วย เพราะว่ามันก็จะมีน้องแบบน้องกาแฟเอสเปรสโซ่อะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ
คุณผู้ชมค่ะกินแล้วตาแข็งมากเลยค่ะ
มันดียังไงเอาเอามาเอามา
อ่ะลองลองลองเพราะว่าตัวเนี้ยที่คุณพี่เขามาเสิร์ฟใช่ไหมฉันก็รู้สึกว่ากาแฟกับน้ำมะพร้าวมันจะเข้ากันจริงๆหรือเปล่า
ลองลองลอง อุ้ยครั้งแรก ครั้งแรกจริงๆ อันนี้ครั้งแรกจริง
อ่า
ๆ ที่ได้ลอง
นั่นแหละคุณผู้ชมใครที่แบบว่าทำงานนั่งคิดงานหรืออะไรแล้วแบบรู้สึกแบบอุ๊ยตายถ้าฉันกินกาแฟเป็นแก้วเลยอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกหนักเกินไปนี่เลยค่ะ
อร่อย อืม เพิ่มความธรรมชาติเข้ามา
coconut เอสเปรสโซ่แนะนำจริงๆเทลงไปในน้ำมะพร้าวค่ะ เจบีแล้วก็คุณผู้ชมค่ะบอกนิดนึงว่าหลอดเขาไม่ใช้หลอดพลาสติกนะคะ
อร่อยอย่างนี้
เพราะว่าคอนเซปต์โรงแรมเขาเนี่ยรักโลกรักชีวิตรักน้ำรักปลาจริงๆ
อ๋อ
เป็นหลอดที่ทำมาจากหญ้ากระจูดนั่นเองเรียกได้ว่าก็คือย่อยสลายตามธรรมชาตินะคะเนี่ยเห็นไหม
ใช่ เขาจะไม่ใช้พลาสติกเลยนะ
พอจับแล้วก็แบบปอกแปกปอกแปกอ่ะหลอดแตกแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูว่าต่อไปเนี่ยเราจะพาไปดูอะไรกันในโรงแรม ไปค่ะ
มา ฉันจะพาไปดูห้อง
ไหน ถ้าไม่เวอร์จริงเนี่ยไม่เลิศนะ
สวยแน่นอน หาอะไร
หาห้องไง
ห้องอยู่นี่
จะอาเปิดนิดนึงแม่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะเข้ากับลุคฉัน
โอ้ยชุดนี้สวย
อืม
ใครอ่ะ
ฉันสั่งไวน์ไว้อะไปเอาให้หน่อยดีน่าจะใช่แหละ
โอ้ยทำไมเธอไม่ลุกไปเปิดล่ะ เธอก็ใช้แต่ฉันเด
ฉันเลี้ยงไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาไวน์มาส่งครับ